สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโกนลุมประทุมสุวรรณ
ดิฉันนางสาวพิรณาโวชูค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชาช่วยชูค่ะ
ปัจจุบันในชุมชนของเราได้มีการประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนมาก เนื่องด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจ เราจึงหันมาใช้พลังงานทดแทน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จึงขอเสนอทุ่นสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ในการเกษตร
การทำงานของเครื่องทุ่นน้ำมีการสั่งการผ่านสมาร์ทโฟน โดยมีแผงโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งผลิตพลังงานให้แก่ปั๊มน้ำ ไปดูการทำงานของทุ่นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ควบคุมการเปิดปิดด้วยสมาร์ทโฟนเลยค่ะ
ทุ่นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ควบคุมการเปิดปิดด้วยสมาร์ทโฟน สามารถทำงานผ่านอินเวอร์เตอร์ไปใช้ใน Sonoff เพื่อควบคุมการเปิดปิดของน้ำ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมีดังนี้ หนึ่ง ท่อ พี วี ซี สอง ถังน้ำขนาด สอง ลิตร ใช้เป็นทุ่น สาม ปั๊มหอยโข่ง สี่ แผงโซลาร์เซลล์ ห้า ตัวชาร์จ หก แบตเตอรี่ Sonoff แปด อินเวอร์เตอร์
ค่ะจากคลิปวิดีโอเครื่องทุ่นน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จะเห็นได้ว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อเกษตรกรผู้ปลูกผักในชุมชน เพราะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และสะดวกต่อการใช้งาน สามารถหาซื้อได้ง่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ